ตอน เช้าๆวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับ ผมจะชอบมาซื้อผักผลไม้เป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าช่วงวันเสาร์หรือว่าอาทิตย์หรือว่าวันศุกร์เนี่ย ทางซูเปอร์มาร์เก็ตเขาจะมี ผักผลไม้สดๆเริ่มเข้ามาจำหน่ายครับ ผมก็จะเดินสำรวจไปสักรอบหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ หมายตาไว้ว่าจะซื้ออะไรบ้างครับ หลังจากที่ หมายตาไว้เรียบร้อยแล้ว ก็เริ่มซื้อเลยครับ อย่างแรกนี่ผมจะซื้อ เคลนะครับ อย่างที่สองก็เป็นเซลเลอรี่นะครับ อันนี้ก็ไว้ทั้งสกัดน้ำหรือว่าไปปั่นก็ได้ครับ Baby Spinach ครับ อันนี้ผมจะเอาไปปั่นอย่างเดียวนะครับ นี่ครับโสรส ขาดไม่ได้เลยครับ เลือกลูกแข็งๆตึงๆนะครับ จะเพิ่มรสชาติน้ำผักผลไม้ของเราได้สุดยอดเลยครับ แล้วก็ ใบบัวบกครับ เลือกเอากำสวยๆใหม่ๆนะครับ ผมจะซื้อไปสัก3กรัม ครับ ขอจิงจูฉ่ายสัก3กรัมนะฮะ ผักชีฝรั่งด้วยสัก3กรัม 3-4 กรัมก็ได้ครับ อันนี้เป็นแตงกวาญี่ปุ่นนะครับ เป็น ผักที่มีน้ำเยอะนะครับ แต่ปกติผมจะซื้อขิงนะขาดไม่ได้ แต่ ที่บ้านยังเหลืออยู่ อันนี้ก็ไม่ซื้อนะครับ จะซื้อเป็น หัวบีทรูทแทนนะครับ แล้วก็ดีเลยครับ พริกไทยสดนะครับ เขาวางคู่กับขมิ้นเลยฮะเหมือนจะรู้เลยนะว่า2อย่างนี้เขาเสริมฤทธิ์กันครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ สับปะรดนะครับ ผมจะชอบ พันธุ์ ราศีทองหรือว่าภูเก็ตเป็นพิเศษนะครับ สำหรับผักผลไม้ที่จะนำไปสกัดเย็นก็มีประมาณนี้นะครับ เราก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับ พยายามอย่าซื้ออะไรที่ซ้ำๆกันนะยกเว้นสมุนไพรนะครับ ประเภทขิงหรือว่าขมิ้นนะฮะ อันนี้เป็นตัวยืนพื้นนะครับ หลังจากซื้อผักแล้วผมก็ซื้อไข่เอาไว้ลวกทานตอนเช้านะฮะ ก็ไม่จำกัดยี่ห้อหรอกครับ เจอยี่ห้อไหนก็ซื้อแต่ขอให้เป็นเขียนว่าออร์แกนิกเป็นพอครับ มาซื้อผักผลไม้ช่วงเช้าๆก็ดีนะครับ คนไม่เยอะนะครับ รอต่อคิวจ่ายตังก็คนไม่เยอะครับ สะดวกสบาย แนะนำเลยครับ มาเช้าๆนี่นะครับดีที่สุดนะ ยิ่งในช่วงไวรัสโควิดระบาดด้วยนะฮะ หลีกเลี่ยงคนเยอะๆเป็นดีครับ พอเริ่มช่วงสายๆนี่ก็คนก็เริ่มเยอะแล้วนะครับ ในการซื้อผักผลไม้ในครั้งนี้ของผมใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ เลือกซื้อชำระจ่ายเงินเรียบร้อย หวังว่าคงพอได้ไอเดียในการซื้อผักผลไม้เพื่อนำไปสกัดเย็นนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ